สวัสดีครับสองทับสองกลุ่มดีครับ ชิ้นงานของเราคือหลอดไฟ ยู วี ที่ใช้ในการกำจัดเชื้อโรคครับ ตัวชิ้นงานสามารถสั่งการเปิดปิดได้จากสวิตช์ในตัวเครื่องเลย หรือว่าจะสั่งผ่านโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลย แอป eWeLink ครับ ใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องในการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไปยังชิ้นงานและโทรศัพท์ที่ใช้สั่งการชิ้นงานครับ ต่อมากดเข้าใช้งานแอป eWeLink จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ หน้านี้จะเป็นให้เราใส่รหัส Wi-Fi ครับ พอใส่เสร็จแล้ว ตัวเครื่องก็จะกระจายสัญญาณหาอุปกรณ์ที่เราต้องเชื่อมต่อครับ ตอนนี้ให้เรากดค้างที่ปุ่มสีดำของ Smart Knob เอาไว้ครับ จะเป็นการจับสัญญาณ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งเปิดปิดผ่านมือถือได้เลยครับ เป็นลักษณะนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ